สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The MEGA และก็ฝาก Facebook Fanpage ด้วยนะครับ คู่สกุลสตูดิโอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาไปดูหน้างานนะครับ นี่ครับเป็นหน้างาน คิวแรกนะครับ เช้าๆเลยนะครับวันนี้ เนื่องจากสองสามวันก่อนนะครับ โดนพายุนะครับ โนอึลนะครับ อื่นๆเลยนะครับนี่เพิ่งได้ออกงานนะครับ วันนี้ หยุดกันสามวันนะครับ สามสี่วันเลยนะครับ วันนี้เราก็กำลังขับรถตามนะครับ ตามรถโมนะครับ อันนี้เป็น เบอร์เจ็ดนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานนะครับ นี่ครับเป็นหน้างานที่เตรียมหน้างานไว้นานมากนะครับนี่ ประมาณเกือบสี่วันนะครับ เมื่อกี้มีอุปสรรคนะครับ มีฝนตกนะครับ ช่วงเมื่อกี้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ โนอึลนะครับ นี่นะครับ เกิดจากฝนนะครับเนี่ย บางครั้งบางที่ก็มีน้ำขังครับ คันที่สองครับวันนี้ นี่ครับเตรียมผ้ามาด้วยครับ กันนะครับป้องกันไว้นะครับ อ่านี่เป็นคันที่สองนะครับเทเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะแห้งช้านิดนึงนะครับเนี่ยเพราะว่าพื้นใต้นะครับ อิ่มตัวนะครับน้ำนะครับน้ำอิ่มตัวนะครับน้ำจากปูนนี้ทำให้ไหลลงล่างไม่ได้นะครับ และน้ำอิ่มตัวมากเลยถ้าพื้นใต้ก็จะดันขึ้นมาด้วยนะครับ จะทำให้หน้าปูนนี่ มีน้ำนะครับ แอบเทหน้าฝนนี่จะแห้งช้านะครับ ต้องทำปูนให้เหนียวเหนียวไว้นะครับ <coughs> ขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาอีสานนะครับ นี่นะครับนี่เราจะใส่เหล็กกิ่งนะครับของช่างนะครับ กิ่งให้มันเรียบนะครับเรียบก้อนนะครับเวลาปาดอันนี้ก็ต้องจะปาดง่ายนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ นี่คือปาดระดับนะครับเนี่ย สามเหลี่ยมจะปาดง่ายขึ้นนะครับ สามเหลี่ยมนี่ก็จะปาดให้หินไหลหินนะครับเนี่ยตะปุตะปะนะครับหินครับ ไหลหินลงนะครับ ให้ถนนดูเรียบนะครับ <laughs> ยังไม่หมดครับยังไม่หมดครับ <laughs> นี่เป็นนั่นมองตัดขาดครับนี่ เพื่อให้เวลาขยายโตนะครับให้มีพื้นที่นะครับมันจะตัดขาดเนี่ยคือ อ่าทำให้ถนนนี่มันเวลายืดตัวนะครับร้อนๆนะครับ เวลาขยายโตนะครับประมาณนี้ครับแต่ทำให้ถนนไม่แตกนะครับเพราะมันมีช่องว่างนะครับ นี่ครับจะใส่โฟมห้องนะครับ ตัดขาดนี่ดีครับตัดขาด ตัดขาดหลายก็จะดีครับแต่ก็จะเปลือง สิ้นเปลืองเหล็กนะครับเพิ่มงบประมาณเข้าไปอีกนะครับ หยุดไปก่อนมานี่
เดี๋ยวแล้ว
แบบแตกครับแบบแตก
ฝนตกใส่
ตกเสีย
ร้องแล้วฝน น้ำแบบ คือว่าตัวแบบตัวกับพ่อเห็นพ่อเชงของเขา เอาสีสี ไปหาเมียเลยเด้อ โอ้ยแม่ข้อน้อยเนี่ย เออตกด่านอย่างเดียวอะ ว่าไปใช้
ดูมุมสูงกันครับ นี่ครับโคนครับ อาจจะเหลือประมาณ สามคิวนะครับ มันหมุนตามหมุนตามเอ่อตามเข็มนาฬิกาครับจะเป็นการหมุนออกนะข้างบนเอ้ยหมุนทวนหมุนทวนจะหมุนเข้าการหมุนออก มานะครับ เสียงแบบนี้น่าจะใกล้จะหมดครับ เที่ยวสุดท้ายครับ หมดเรียบร้อยครับ ปรับพื้นใหม่อีกครั้งนะครับ หยุบแห้งเนาะ
โอ้ยอยากครับจบ
แต่รถแรกก็ยังไม่แห้งนะครับ วันนี้น่าจะนานครับวันนี้ มาแล้วครับคันที่สี่นะครับคันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาโจนะครับ โอ้รองเท้าเหลืองครับ เละเลยป่ะครับ ครับ <laughs> วันนี้เละเลย
รออยู่สองวันเอง
ไง
โอนไว้แล้ว
วันนี้เละเลยครับวันนี้มันลุยตมลุยโคลนนะครับเมื่อกี้นี่ผ่านทางลูกรังมาเยอะครับ
พี่เนาะ จะได้ครับเราออก
นี่ครับสติ๊กเกอร์เสียเกอร์นะครับ คู่สกุลดัมซิ่งด่วนครับ นี่ก็จะมีซาเล้งนะครับของชาวบ้านนะครับ สัญจรยังไม่ได้นะครับต้องรอรถปูนเทเสร็จก่อนนะครับเพราะว่าทางนี่ครับจะเหลือนิดนึงนะครับ ก็ต้องขึ้นเป็นซีกนะครับเข้าเต็มไม่ได้ครับรถ เข้าไม่ ไม่ได้นะครับ นี่ครับปูนนุ่มๆครับ วันนี้น่าจะเสร็จก่อนเที่ยงนะครับประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบกว่าคิวนะครับวันนี้ สายนี้ทั้งสายนี่ยาว หกร้อยสามสิบเมตรนะครับ กว้างห้าเมตรนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้ เนื่องจากห่างหายไปนาน โดนผลกระทบจากโนอึลนะครับ ช่วง สามสี่ วันเมื่อกี้นะครับ หมดเรียบร้อยครับ ไอ้เปิดน้ำเนี่ย เปิดเปิดน้ำทั้งไว้นะครับ น้ำล้างก่อน พ่อพ่อ ล้างคราบปูน เหนียวเหนียวออกก่อนนะ โอเคครับ เรียบร้อยครับอันนี้เป็นรถที่สี่นะครับนี่ การสัญจรก็จะลำบากเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถนนเสร็จก็สัญจรสะดวกนะครับเพราะว่าทางเดิมเป็นทางลูกรังนะครับ จะมีเวลาฝนตกก็จะมีบ่อหลุมบ้างนะครับ วันนี้ก็มาทำการสร้างถนนใหม่ให้กับชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวถนนเสร็จก็จะ สัญจรสะดวกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วอย่าลืมนะครับ อ่ามี เพจนะครับเป็นคู่สกุลสตูดิโอนะครับฝากแฟนเพจด้วยนะครับ ว่ามีการแจ้งข่าวสารอะไรและรูปนะครับแต่ละหน้างานนี่จะลง ภายในกลุ่ม Facebook ก่อนนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับบ๊ายบาย